อยู่วัด ก็มีการศึกษา น่าจะเป็นองค์องค์แรก ถ้าจะไม่ผิดนะที่เป็นมหา ของวัดสันติวัฒนา แต่อาตมาไม่นับอาตมาไม่ใช่ในนาม วัดสันติอาตมาในนามที่เชียงใหม่ ในนามวัดสันติวัฒนา ได้เป็นพระมหา เป็น ถือว่า สอบได้ ประเรียนธรรมสามประโยคเรียกว่าพระมหานำหน้า สามเณรก็เป็นสามเณรมหาเช่นเดียวกันแต่ว่าไม่มี มหานำหน้าสามเณร การศึกษา ทางพระเณรก็มีนักธรรมตรีนักธรรมโทนักธรรมเอก ในประเรียนธรรม ตั้งแต่ประโยคหนึ่งสองถึงประโยคเก้า นี่คือการศึกษา ที่เรา สวดกัน ที่เราสวดกันนะสัมมาสัมพุทโธ นี่คือ ภาษาบาลี อิมานิมะยังภันเตนี่คือ ภาษาบาลี กัปปิยังกโรหิ กัปปิยังภันเตคือภาษาบาลี ที่เราเอามาใช้ ที่เราใช้ประจำรับศีล คือรักษาพุทธพจน์รักษา ภาษามคธ ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ ตรัสเป็นภาษาบาลีสั่งสอนเป็นภาษาบาลีแต่ว่า เมื่อ นำไป เผยแพร่ในประเทศนั้นๆก็แปล จากภาษามคธนะ นะเป็นภาษาไทย นะเป็นภาษาจีนนะเป็นภาษาเขมรเป็นภาษาลาวนะเป็นภาษาเวียดนามคือตามของประเทศนั้นๆที่นับถือพระพุทธศาสนาแต่ก็คงไว้ คือภาษาบาลีคือภาษามคธที่ เราแปล เราเอามาสวด ที่เอามาศึกษาเพื่อให้รู้ ให้เข้าใจในคำสั่งสอนขององค์สมเด็จนะ สัมมาสัมพุทธเจ้านะ แม้แต่นักเรียนนะ เข้า เคารพธงชาตินะไหว้พระ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ คือนี่คือ ภาษานะภาษาบาลี นะ การศึกษา ปราบดีก็เป็นการ รักษาไว้ ซึ่งพุทธพจน์นะรักษาไว้ซึ่งแบบแผนรักษาไว้ซึ่งพระธรรมคำสั่งสอนนะ เพื่อ แล้วแต่จะใครจะนะแปลไป ต่างๆตามภาษานั้นๆคือรักษาของเดิมไว้ นี่คือ ตราบใด หากยังมีคนศึกษา เราเรียนอยู่นะศาสนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็คงอยู่ ตลอด ห้าพัน พรรษา เมื่อมีปริยัติมีคำสอนปริยัติก็เหมือนแผนที่นำทาง ให้เรานำไปประพฤติปฏิบัตินี่คือปริยัติ ปฏิบัติ ปฏิเวทนะคือหาหนทางออกจากกองทุกข์ คือ เอา ปริยัติเอาคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะเป็น แผนที่เป็นเครื่องชี้นำทางเมื่อ เรานำไปประพฤติปฏิบัติก็ย่อมได้ความสุขในปัจจุบันและเป็นอุปนิสัยเป็นปัจจัย ในภพในชาติต่อไปคือ ได้เมื่อปฏิบัติแล้วย่อมได้ปฏิเวธ นะคือ เรียกง่ายๆก็อย่างเช่น นะที่เราได้รักษาศีล นะไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่พูดผิดในกามไม่พูดโกหกหลอกลวงไม่ ดื่มสุราในไหนนะที่เราปฏิบัตินี้ นะเราก็ทำให้เรามีอายุยืน นะสิ่งข้อที่หนึ่งทำให้เรามีอายุยืนที่เราไม่เบียดเบียน สัตว์ไม่ฆ่าสัตว์หรือเราไม่เจ็บป่วย ถ้าคนไหนไม่เบียดเบียนสัตว์ไม่ทรมานสัตว์บุคคลนั้นจะเป็นคน ไม่เจ็บป่วยหรือไม่ตัดฆ่าตัดชีวิตก็มีอายุยืนยาวนาน ไม่ลักทรัพย์นะ ก็ ที่เราหามาได้หวงแหน เราย่อม คนอื่นก็ไม่สามารถที่จะมาลักมาขโมยนะของเราได้ นะ ไม่พูดผิดในกามก็เป็นหลักประกันครอบครัวนะมี ความไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกันนะไม่ทำให้ครอบครัวนั้น นะอยู่ด้วยกันมีความสุขนะคือสิ่งข้อที่สามและสิ่งข้อที่สี่ นะไม่พูดโกหกหลอกลวง นะที่ โดนคอเซ็นเตอร์นะโกหกหลอกลวงก็เพราะเราไปผิดศีล ข้อนี้แหละก็คือมีเวรมีกรรมนะต่อกันและสุดท้ายก็คือการไม่ดื่มสุราเมรัย ซึ่งเป็นการบั่นทอนสติปัญญาเป็นการทำลายตนเองที่เรากินเข้าไป จะทำให้ สติปัญญาไม่มีทำให้ บั่นทอนสติปัญญาไม่มีสตินะมองคนมองมองแล้วนะควบคุมอารมณ์ควบคุมสติไม่ได้นะ เป็น นะเป็นช้างเท้ามดนะอย่างนี้เป็นต้นนี่คือนะยกตัวอย่างง่ายๆที่เรารักษาศีล นะ ศีลห้าบริสุทธิ์นะแม้แต่เราให้ทานนะเราให้ทาน นะบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคนรับเขาก็ดีใจนะปลื้มใจนะมีความสุขใจเมื่อเขามีอะไรเราเขาก็นึกถึงเราให้เราตอบแทนอย่างนี้เป็นต้นแม้แต่เรานึกเราคิดถึงทานที่เรา ให้ไปเราถวายไปบริจาคไปอย่าง เช่นนะศาลานะอุโบสถหลังนี้ที่เราได้บริจาคทรัพย์สินเงินทองบริจาคไปนะเรามาเห็นที่เราได้มาเป็นสถานที่ประเป็นทางรักษาศีลเจริญสมาธิภาวนาให้พระเจ้าพระสงฆ์ใหม่ปฏิบัติธรรมให้พระสวดมนต์นั่งสมาธินะเราก็มีความอิ่มใจสุขใจปลื้มใจนะเป็นมนต์ให้เกิดนะสมาธินะ เรานึกถึงทานของเราอย่างนี้เป็นต้นแม้แต่ที่เรากำลังก่อสร้างคือเจดีย์นะถ้าเรามามองเห็นเราใกล้บริจาค ทรัพย์สินเงินทองของเรานะที่เราฝังไว้ ในศาสนาฝังไว้ในสากลเร็ว อย่างต่างๆก็เช่นเดียวกันเรามามองเห็นเรามาเห็นสิ่งเหล่านั้นเราก็อิ่มใจ ปลื้มใจสุขใจที่เราได้ประกอบกระทำอย่างนี้เป็นต้นและสุดท้าย การเจริญสมาธิ ภาวนาเพื่อให้รู้แจ้งเห็นจริงตามสัจธรรมให้เห็นแจ้งเห็นจริงที่เราเกิดมา เกิดมาจะยากดีมีจน จะร่ำรวยเป็นพระราชามหากษัตริย์จะดีมีจนขนาดไหนสุดท้ายก็เก็บต้องเก็บและสุดท้ายคือต้องตายนี่คือสัจธรรมแห่งชีวิตนะที่เราได้ขวนขวายประกอบทำคุณงามความดีเพื่อ เอาธรรมะเอานะปริยัติ ที่เราได้ศึกษาในนี้มีการศึกษา หลายทางหลายแขนงจากการฟังอย่างฟังการฟังอย่างนี้ก็ได้ชื่อว่าเป็นการศึกษาสุจิปุรินะ นะฟังถามนะหรือนะเราไปดูในโซเชียลต่างๆใน YouTube นะใน ไลน์ นะใน โปรแกรมต่างๆใน TikTok นะก็เป็นการศึกษานะศึกษาธรรมะ ของ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและเรานำไปประพฤตินะแม้แต่เราได้ความรู้ต่างๆในสิ่งเหล่านั้นนะถ้าหาก ทำสิ่งเหล่านั้นให้เป็นประโยชน์มันก็เป็นประโยชน์ถ้าเราใช้ในทางที่ผิดก็ไม่เป็นประโยชน์เช่นเดียวกันอย่างนี้เป็นต้น เมื่อเราศึกษาเราก็มามาประพฤติปฏิบัติเพื่อให้เกิดปริเวทก็คือมรรคผลรู้ตามความเป็นจริงนั่นเองนี่คือ หลัก สัจธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าต้องมีปริยัติก็คือแผนที่ที่เราจะดำเนิน ทางและนำไป ปฏิบัติให้เกิดความสุขในปัจจุบันและอนาคตและสุดท้ายก็เกิดมรรคผล เกิดมาในใจที่เราปรารถนาไว้ก็คือมรรคผลนิพพานคือการไม่กลับมาเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารนี้เราก็ดำเนินตามดำเนินต่อไปตามหนทางที่เราได้ศึกษาเราเรียนมานั่นเองมันจะถึงได้สักวันหนึ่งสักปีหนึ่งสักเดือนหนึ่งสักชาติหนึ่งได้เช่นเดียวกันคือ รอเวลาให้มันมากมันพอมันเต็ม เมื่อเราอยากได้วัตถุเข้าของอะไรสักอย่างแล้วก็เก็บเล็กผสมน้อย นะเพื่อให้ได้ไปซื้อไปจับจ่ายสิ่งเหล่านั้นมาเช่นเดียวกันบุญกุศลที่เราได้ประกอบกระทำเจตเล็กเน้อยมันก็เพิ่มเติมมากขึ้นตามลำดับนั่นเองก็ขอฝากธรรมะในวันนี้ ก็คือปริยัติปฏิบัติและปฏิเวทคือผลแห่งการปฏิบัตินั่นเองต่อไปตั้งใจรับพร